ให้หนูถามแหน่ ว่าจะได้คือว่าอั่นเขาเจ้าอันนั้นแหม
เขาเจ้านี่
เขาเจ้าไอ้เลขดังแหม เลขดังหลายแหม ฮะ
ยายบ่รู้จักจักมันอันนี้
เอ้า คือว่าอั่นเขาถูกหมดบ้านหมดเมือง คือว่าเขาเจ้าถูกหมดบ้านหมดเมือง
ถืออยู่ในกลุ่มยายน่ะหมู่สิบเอ็ดน่ะ
บ่
จ้า
แล้วจะได้บัดนี้
งวดนี้นั่นจักยายยังบ่ทันรู้จักอยู่เลย
หมู่สิบเอ็ดเขาเจ้าถูกหมดบ้าน
หมู่สิบเอ็ดน่ะ ถึกแต่กลุ่มน่ะ
ได้ยินคนซาว่าถูกเบิดบ้านเบิดเมืองหม้องใดน้อเดี๋ยวจอดซื้อข้าวโพดก่อนก็เลยว่าจั่งซี้
เออ เออ กับแกน่ะมันห้องห้องแล้วมันคืออ้วนนี่อยู่ในเฮือนยายนี่เขาลงมานั่งเล่นว่ามันใหญ่ว่าซั่นยายก็ซื้อยงเนาะมันใหญ่ยงว่าซั่นกับแกคือหัวขวัญว่าซั่น
<laughs> อืม
บัดมันลงแล้วมันอันมันว่าเอาเอาเอานี่ล่ะ สามเถืองสี่เถือเขาบอกว่าอุ้ยเก้าเจ็ดว่าซั่น เพิ่นว่า
เรือนเรือนแม่ใหญ่ยงอีแม่ชื่อยงแม่นบ่โอ
จ้าแล้วก็มานั่งไว้แล้วเขาก็ถือว่า
้
กับเลขไม่บ้านน้องโดนนี่
ว่า
แม่แม่ใหญ่เตีย
จ้ะแม่
เล่าตาย
อืม
แมลงจังจังจังลาสิตายแมลง
ค่ะ
มื้อนี้เราก็เลยบอกว่าช่วยไปซื้อเอาในเด้ออายุกูเพิ่นน่ะแต่ว่าอายุเราบ่ถึงนั่นล่ะเราบอกว่าอัน
อายุเท่าใด
อายุเรานั่นล่ะว่าซื้อแปดหนึ่งหนึ่งแปดล่ะว่า
เออ
มันมันออกกันสี่ แปดหนึ่งตะวางหันน่ะ
โอ้เอาก็ถูกตั่วเนาะ
ก็จังว่าก็ถือหมดบานและบ้านน้องโดนเราบอก
เอาแสดงว่าบอกก่อนตาย
ลบเราบอกก่อนเราจะตาย
โอ
เราบอกปุ๊บเที่ยงคืนเราก็หมดเพิ่นว่าอุ้ยจะมาเว้าแม่ลายเอาเพิ่นว่า
้
แต่ว่ายายเตียน่ะลูกสาวเราก็มาบอกไป
มาบอกเจ้า
มาบอกบ่ซื้อยายบัดนอนอยู่นะต้มเขา
เอาอีแม่เฮ็ดหยังอยู่
จักบ่ได้นังว่า
ต้มข้าวโพดนี่บ่โอ้ย
บ่มานนำเขาเจ้า
เดี๋ยว หาหน้าบอกหนูหน่อยเด้อหนูสิมาจอดซื้อข้าวโพดนำเจ้า
จ้า แต่ว่างวนอัน
อืม
มันออกอันเออสิบสองนั่นยายก็ถืออยู่น่ะหมื่นกว่าบาท
บาด
งวดงวดเนาะก็สิว่าสิสิบสองนั่นพันเขานั่นกระเป๋ายายเฮียตกลงคน
จ้ะ จ้ะ
ตกลงมีผู้ชายผู้หนึ่งยายกระเป๋าอันแม่ตกเพิ่นว่า
อืม อืม
เก็บหมายแม่อุ้ยแน่เงินแม่อุ้ยมีอยู่สิบสองบาทเอิ้นบ่แม่นเขาเจ้าว่าเขาเลยใครบอกว่าโอ้ยแม่นี่นี่สิบสองอีหลียาย
มีเท่าใดบัดนี้ โอ
ซื้อสิบส้องแต่หวนมาบ่ไกลฮัก
<laughs>
ถืออยู่งวดน่ะสิบสองนั่น
อ๋องวดนั้นน่ะถูกอยู่
จ้าสิบมันออกสิบสอง
แต่ว่างวดนั้นน่ะถูกอยู่
ถือแต่งวดนั้น
แต่หลังจากหันมาบ่ถูก
มาบ่ถือ
เขาให้ก็บ่เอา
เขาไงก็บ่เอา
โอ้ยจะแม่นบ่เป็นเนาะ
โอ้ ยแม่นชาติตาแม่ที่ได้มาขายเขาคอย
<laughs> ว่าอยู่มื้อนั้นหนูบอกว่าอั่นบอกอ้ายแล้วว่าฮ้ายจอดซื้อข้าวโพดแหน่มื้อใดก็กายจึดกายจึดมื้อนี้เลยถอยหลังอีแม่เห็นบ่หนูว่าถอยเดี๋ยวนี้หนูว่าโอ้ยจักก็สิได้เลขเด็ดนำเลาแต่ก็บ่ได้คิดนำเลขดอก
จ้า จ้า
ว่าอยากข้าวโพดอันโชเฟอร์นั่นขี่กายสองมื้อแล้วบ่จอดจักเทื่อหนูว่า
จ้า บ่
เอออยากกินข้าวโพดหนูว่า
แซ่บอันนี้ก็เหลือเท่านี้ละต้มมื้อละสามกะละมัง
บ่
จ้า
โอ
ค่อยกิน้เขาก็ซิมเบิ่งแต่ว่าใครอันนี้
จ้ะแม่
อันขอขอไปจำอันบ่มีบ่อันของซิมแม่เขาว่า
โอ้ อันนี้เอาไว้ให้เอฟนั่นซิมเนาะ
จ้า เขาอยากได้กับใครกับมึงเอาซิม
อะ เดี๋ยวสิบอก เอฟ ซีมาซื้อนำอยู่ดอกแม่
จ้า จ้าต้นกล้วย
นี่แม่บอกแม่เคยถูกจักเทื่อแล้ว
เดี๋ยวหลายเทื่ออยู่ได้มันหักด้นด้นจักแปด
ส่วนมากแม่ได้เลขหยังค่ะ ได้แบบฝันบ่คือว่าได้
ได้พันกับเที่ยวนึงก็นอนอยู่หน้านี่ก็ถึงหาพันน่ะ
อืม อืม
พันผู้เฒ่ายางลงมา
อืม
กำลังดำหน้าอยู่น่ะ
จ้ะ
ยางกลุ่มเกาะกลุ่มกาบเอาอีลามากำนมให้แม่ในว่าสันอุ้ยนี่มันยังกันผู้เฒ่านั่นว่า
อืม ผู้เฒ่าบอกแม่บ่
มากำนมให้แม่อุ้ยแน่ว่าสัน
ค่ะ
โอ้ยบ่แหละว่าจัดกำเด้อขันจากใดพ้นวะแม่ก็เลยไปกำเอาจังหาศูนย์ตัวนั้นตักติ
อืม อืม
ขาดที่ถือกันนี่ก็ได้
นมเป็นศูนย์
คือมันก็เป็นศูนย์
มือเป็นห้าแม่ตีเอาแม่นบ่เนี่ย
ตีเอาว่ะนี่หาศูนย์นั่น
ป้าก็ตีแม่นแท้
แต่อันนี้นั่นว่าแต่ได้พันก็สิว่าบ้านนอนในข้าวเดียวบัดตี้อันลุกขึ้นมาเก็บข้าวโพดกันยังเพื่อจิตต้มแล้ว
อืม อืม
หกโมงเช้ายังบ่แล้วอยู่สองเท่านั้นเพราะว่ามันต้มหลายเนี่ยแม่
อื ม จ้ะแม่
ไปเก็บเก็บเก็บตีสองนี่สิพากันลุกเก็บ
อืม
เก็บจากก่อนตีสองนี่เพื่อจะได้มาซ้อมมาต้ม
ใกล้ๆเลขออกฟันเด้อ เดี๋ยวสิมาอุดหนุนข้าวโพด <laughs> อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังไดจังสิพาอันพี่น้องมาอุดหนุนข้าวโพดอีแม่อยู่
จ้าจ้า แต่ว่าขนาดจากอันนี้
คันมันถือก็เหมาหมดแผงแล้ว
จ้า งานนั่นแหละดนดนจังแปลกใครเยอะว่าดนดนกับแปลกกระช่าง
กะใครก็คนบ่ถูกซะเลย
แมน
ของแม่นี่ห่างกันดนบ่ค่ะ
โอ้ยดนอยู่นั่นน่ะเท่าได้งวดว่า
ฮะ
เท่าได้งวดมันแล้วจังถือ
โอ้ แต่ว่าเราก็บ่ได้ซื้อหลายเนาะ
อืม
แล้วแต่งวดแม่นบ่งวดใดมั่นใจจั่งซื้อจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่ตั้ง ตั้งซื้อ
อืม
สูงสุดนั่นหมดลอยหนึ่งบ่ได้เล่นหลายโตเด้
หึ ศูนย์ศูนย์
สูงสุดนั่นหมดเงินลอยนี่ซื้อกลับไปกลับมาติดตะเมามาก
อ๋อ สูงสุด
สามสิบสี่สิบซื้อหมดแต่นั่น
สูงสุดหมดร้อยหนึ่ง
ให้หมดลอยหนึ่ง
อาจจะไปซื้อหยังหลายเนาะเราเปลืองเงินเนาะเราก็ยากคันเราบ่มั่นใจ
จ้า จ้า เฮาซื้อเฮาบ่ได้ซื้อหลายคู่ได้บ่ได้ซื้อคือจักกะเต่า
อืม อืม
ซื้อว่าเฮามัก
บ่ได้หางวาวแม่นบ่
คือว่าหาศูนย์เนี่ยศูนย์หาครับตัวละหาสิบสี่สิบ
อืม
เอาเลยสั่ง
อืมจ้ะ
เฮาก็บ่ได้ซื้อหลาย
อืม
ซื้อหลายพอจะถึกนะหมดเงิน
งวดนี้เด้แม่มักตัวใดจ๊ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ผันไง
อืมบ่ทันได้ฝันบ่ทันได้มีตัวมักจักตัวเลยบ่
บ่ทันมีโตมักจักโตเดียว
อืมไว้ใกล้ๆมื้อหนูสิมาแวะมาเล่นนำเด้อ
จ้าจ้า มันถึกจังหวะมักอะหมดลอยหนึ่งว่านั่นแหล้วบ่หวานเด้
อืม อืม อืม
บ่ซื้อเลขหวานอีกแม่
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแล้วเด้แม่
สี่สิบสิบ
แต่ว่าก็ยังบ่มักติ
มัน ยังบ่ทันได้มักื
อ ม
เอาเพิ่นน่ะสิมาบอกดอกว่า
บ่เอาฮอดยามเพิ่นสิมาบอกเข้าฝันบ่
จ้า แต่ว่าอยู่ในหน้าห่างจากเขียวอยู่ได้หว่า
แหน่เป็นจั่งใดอะ แม่ไปเอาบ่ไปจุดบ่รึจั่งใด
จังว่าเพิ่นบอกบ่ได้ไปเอาใส่
รึเราฝันบ่
ฝันเอาเองกันจากใดเพิ่นน่ะสิบอก
อ๋อ คันแม่อยากได้
จ้า
หรือว่าฮอดยามบ่เพิ่นจั่งสิมาบอกเองบ่
คันเพิ่น หอดยามแล้วแต่เพิ่นน่ะสิเว้าเอง
อื ม
มันเพิ่นอยากหายหว่า
อืมก็เพิ่นอยากหา
แต่ถึงในหน้านั้นโอ้ย ลูกเคยนี่ก็ถือตัวได้เที่ยวเลยได้แหละแต่เพิ่น ถือตาจ้าน่ะ
หน้าอยู่ไส
หน้าอัน แม่นบอกกับบ่จัก
อืม คือว่าบ่จักอยู่แถวใดหนูไปเบิดละเด้บ้านแถวนี้
หน้าอียงเห็นบ่หน้าอียง
มาแถวใด
แถวหน้าตาติกพญาติกใจวิ
ฮะ
โอ้ยเจ้าบ่รู้จักดอกบ่เคยเขาคือว่าน่ะหลัง
อืม
มันเคยเขาแล้วก็
ไปบ้านบ้านบ้านกอกเขานี่บ่
บ้านกองอันนี้นะ
อืม อืมขายข้าวโพดแม่ คุยกับอีเวียคือคักแต่ว่าเว้าเรื่องเลขนี่มักอยู่ เดี๋ยวหาหน้าจังสิมา ถามแม่ใหม่แต่ว่า
จ้า จับเอาอีกจับเอาอีก
บ่เป็นหยังแม่
เพื่อเพิ่นอยู่รถ
ไว้เอาไว้ขายโลด
เฮ้ยขายจะเอาไว้จังสิ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอุดหนุน
ออกหลายแล้ว
สรุปเลขมักนี่ยังบ่มี
ยังบ่มี
แต่ฮอดมื้อนี่มีบ่ให้ถามแหน่ใกล้ๆมื้อน่ะ
จังว่า จัง จังว่านี่เด้อ
ใกล้ๆมื้อเป็นตาได้บ่
ลังเทื่อกับเพิ่นกับบ่ให้ลังเทื่อก็
อื
งวดได้เพิ่นสิให้นั่นเขาลังมาถามตู่ๆไม่ใช่เจ้าพันยังวัน
ม อ่ะ อ่า
บ่ได้บ่ได้
อืมบ่
จ้ะ
สนใจอยู่แล้วให้หลายตัวบ่แต่ละงวด คู่เดียวหรือสอง
ตัวเดียวเท่านี้แล้วก็จบ
ให้ตัวเดียวโคโล
ให้ตัวเดียวโคโล
อืม
เฮาก็ตีเอา
ค่ะ โอ
หันเพิ่นสิให้เนี่ยเพิ่นบอกง่ายๆดอกมื้อนั้นเอามากำนุ่มให้แหน่กำนุ่มให้แหน่
้ บ่
ผู้เฒ่าหยัง
คันสิให้นี่ ให้ให้เฮาไปเอา
ให้ ให้เฮารับเพิ่นสิบอกดอกเฮ็ดอันเฮ็ดเองเฮาตีเอาเองเลย
ว่าเฮ็ดหยัง อื ม ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นบ่แม่
จ้า
แต่ว่าทุกครั้งนี่แม่ตีแม่นบ่บ่ได้ให้เป็นโต
บ่ได้เป็นโตแม่ตีเอา
คือจะฉลาดแท้
ก็จังว่าสิบสองก็จังว่าเงินเฮียกระเป๋าแม่เฮียก็ยังว่ามาสิเก็บให้เขาว่าเก็บมาก็มาโอ้ยแม่นอีหลีสิบสองเอาเด้อเอาเด้อเขาว่า
อืม ค่ะ คือฉลาดตีแท้แม่ <laughs>
เจ้า คนไหนจังสิแล้ว
บ่อื
จ้า
ม แสดงว่าให้เฮาตีเอา แต่ว่าทุกครั้งคันตีก็คือถูกนะคะ
ให้ตีเอา จ้า บ่ผ่านจักเทื่อ
บ่พลาดจักเทื่อ
อ่า
สาธุให้อีแม่ฝันเด้อสิได้มาฟังนำ
อ่าเที่ยวนังกะ เที่ยวนังกะปีได้มันออกปีปีมันออกสามสามเห็นบ่
อืม อ่า เป็นจั่งใดแม่
อันนั้นก็ลูกขึ้นมา พวกข่อยเป็นทหารได้ผลว่าอันกะ
ค่ะ
พวกผมสิตายเด้อตายพร้อมกันโผล่ลงสามคน
อื มบ่
โอ้ยพ่อใหญ่ข่อยว่าบอกพ่อใหญ่ในเฮือนตีไปซื้อเลยสามสามล่ะ
อืม
ง่ายง่ายกันบ่สิให้อยู่ในหน้านั่น
แน่นอนแท้แม่ แต่ว่ามันก็ตีง่ายเดะเนาะแต่ละงวด
ตียังไงที่พวกผมสิตายล่ะว่าพวกผมเป็นทหารได้สามคนตายก็เด้อเถือบลงบาทเดียว
อืมจ้ะ บ่แม่นสามศูนย์บ่ตาย มันเป็นสามสามบ่แม่
มันเป็นสามสามที่สามคนล่ะตายพร้อมกัน้
โอ ตายพร้อมกันสามคน
มัน บ่ซื้อเลยสามอันอันกูซื้อสามสามเลยเพราะว่าเป็นสามคนมันสิตาย
สามคนก็เลยเป็นสามสาม
สามสามซื้อสามสาม
แม่แม่น่ะตีถึก ถ้าเป็นให้หนูตีหนูตีสามศูนย์บ่ถึกหนู
บ่ตือกัน
ย้านบ่ถืกอยู่หนูติ
แต่ว่าแต่ว่าซื้อรัดไว้อยู่ได้สามสามมันสามศูนย์
บ่ โอ้ลักษณะที่แบบนี้ที่แม่ฝันแล้วได้แบบนี้
พันตะจังสี่
จักเทื่อแล้วให้หนูถามแหน่
โอ้ยหลายเถื่อแล้ว
ปีหนึ่งนี่ ได้จักเทื่อเพิ่นให้
ว่าสิบ่สามเถื่อสี่เถื่อนี่บ่
อ๋ออย่างต่ำ
ตา
อย่างต่ำแม่นบ่นี่
ยางตำเด้
ก็ถือว่าหลายอยู่เดะ
อืม
เพราะว่านี่เขาเอิ้นว่าฝันแม่นอยู่แต่ว่านานๆมาที
นานนานมาที
คันให้คุงวดบ่ต้องมานั่งขายข้าวโพด
ว้ายบ่ได้มาคุกกับโมจังไง
แล้วพี่น้องอันนี้ก็คือเว้าแบบคล้ายๆกับว่าความฝัน
ความพัน
สู่ฟังเนาะแม่เนาะ
แต่ว่ายายบ่ไปซื้อน้ำไผเด้
ฮะ
บ่ไปซื้อน้ำไผไผเอามายายก็บ่ซื้อ
เอาแต่เลขเจ้าของ
เอาแต่เลขเจ้าของ
อื
เพราะว่าแน่เอามาแล้วก็เอามาละเลย
ม ค่ะ
เอามาก็เป็นหยังสุดเบา
เอามาเป็นหยังหลายตูบาท
สิมันเงินจักบาทบาทโอ้ย
ไผสิมีเงินซื้อนำบัดนี้ <laughs> ข่อยเอาของข่อยดีกว่าบัดติ
ก็ยังว่าสูงสุดน่ะร้อยหนึ่งพอใหญ่ในเฮือนซื้อหมดร้อยเลยยายจบ
อ๋อ อืม เอาง่ายๆนะผู้ใดเอาทางไกลทางไกลมาก็ตามข่อยบ่เอา
เอาง่ายๆบ่ได้ซื้อจักเถื่อไปคำสนดแฮงคัก
อืม อืม
ไผ ก็บ่เห็นไผก็บ่เห็นคำสนดจะไปบ่คำสนด
ไว้ก็ไปแล้วเนาะ
ไปนั่นหมองอัน
คนหลายแท้
เขาไปในอันยังเพิ่นเอิ้น
เออไปในต้นใน
ยาชุดโทหึมยังต้นเดือนนั่น
ปู่ศรีสุทโธ
นั่นล่ะ
เออย่าศรีปทุมมา
ยายก็ซื้อเอาอันไปเมืองในแม่หนาวแตก ซื้อเอาแล้วก็กราบอันตัวนี้สักก่อนเนาะ เคยกับพายางมา
ค่ะ
แม่กับลูกน่ะเขาเลี้ยวเห็นในใบเดือนนั่น
ค่ะ เขาเห็นจักโต
เขาเห็นนั่นถือถาดถือถาด
มีแต่คนเห็น
มีแต่ผู้เห็น
อีแม่เห็นบ่
ไปหอด เก็บใบเดือขึ้นมาเลยยาย
เก็บบ่ได้รูปนำเขา
บ่บ่มีเห็นบ่เห็นตัวเล็กได้ตามบิน เก็บขึ้นมานะคะ
จะได้บัดนี้
แน่ก็ยังว่าศูนย์หา
โอ
งวดมันอ้อกสวน
อืม
เก็บขึ้นมา เต่าใดตัวใดล่ะแม่ใหญ่เขาจะน่ะว่านั่นสามสี่สามหาสามหกไปจังแต่แน่กูเขาเห็นน่ะ แต่ว่าลูกในตายายน่ะศูนย์หา มากกับเปียกแล้วได้สี่พันงวด
ป๊าดเอาคือสิมาแม่นแท้
บังเอาคักคักบังแล้วก็บังบังแล้วก็เสียงอีกยามแรง
โอ้ได้เลขมาแล้วอีแม่เอามานอนฝันอีก
เอามาเสียงอีกได้บาทหนึ่ง
ฝันว่ามันสิแม่นบ่ตัวนี้
แมนบ่ตัวนี้เขียนลงเลยพันเขาเอาศีลมาให้กันเขาเอาศีลมาให้นั่นแม่ถือกะกัก
เป็นจั่งใดบาดนี้
ไล่ตื่นขึ้นกระสือเนี่ย
เขาเอาซีนมาให้
เอาศีลมาให้
แม่นคักๆ
หิวมาเลยก็ตาเอาไม่ง่ายศีลเขาว่า
ออกตัวใดบาดนี้
โอ้ยก็หาชุน
ห้าศูนย์บ่แม่ โอ้คนมันหยังมาฝันคักแท้คุณแม่คะ
อันล่ะพระคำสนดลูกเคยพาไปอะนะ
อื ม
เขาบังว่าฉันอยู่ไส อยู่ไสเขาก็ว่าเขาหาว่าฉันเขาบอกบัง
อันไปนำกันนั่นได้คือกันอยู่บ่ซุมผู้ไป
เขาบ่ซื้อน้ำยาย
ยายบอกเขาบ่คะ
บอก
โอ้ย
แต่เว้นแต่ได้ไม่ไงลูกเคยก็เออให้เราซื้อ
จัง อืม ถามอยู่แต่บ่ซื้อนำ
ตามแต่ว่าเขาว่าเขาบ่เห็นหยังเขาเลยบ่จักซื้อแต่ว่ายายน่ะบอกกับเจ้าซื้อได้ช่วยเขาบ่ซื้อจักคน
อื ม อื ม เอาเดี๋ยวหนู
บาดได้ได้ในได้หูในตาได้ออกมาแล้วยายก็มาปล่อยป้าปล่อยกบแล้วซื้อ
ฮะ เป็นจั่งใดแม่ ค่ะ
เห็นบ่ในหัน
ค่ะอืม
ยายปล่อยว่าฉัน
ได้ได้จากเงินนั่นเลขมาปุ๊บแม่ก็ไปทำบุญเลยบัดนี้
ได้อันเห็นอันนั้นแล้ว บุญเลย
อื ม
ไปเทื่อเดียวคำกัน
พอได้เลขปุ๊บอีแม่ก็ปล่อยปลาเลย
ไปกะว่านะอุ้ยออกตัวนี้คือคือในใจเลย
ว่าจะได้ก็ออกตัวนี้แท้ๆ
ออกตัวนี้ว่าจะเนาะในตาในปากนี่
<laughs>
เขานั่นออกมานะเขาว่าจะเห็นจะได้เห็นจะได้ยาย ก็เห็นตัวนี้ละว่าเมื่อเห็นน้ำน่ะว่า
ค่ะ ค่ะ ไปเห็นตัวนี้ล่ะว่าติ
ยายเห็นตัวน้องมาอุ้ยยกมือขึ้นแล้วปล่อยป้าเลยบัดสื่อ
อืม อืมซื้อแล้วปล่อยเลยจะได้ก็มั่นใจว่าเป็นตัวนี้
สื่อปุ๊บ มันใจแล้วได้ตัวนี้
ยามใดสิได้ไปอีกวะนี่ <laughs> สิได้มาถามว่ะ
จักแล้ว เขามาลูกเคยก็อยู่เมืองเลยครับลูกสาวเข้ามา
โอ้
สงกรานต์หรือปีใหม่อย่างสิยามเข้ามาเขาจะพาไป
เพิ่นมายามอั่นเทศกาลยามหยุดงาน
ยาม เออจ้าจ้าคันบ่หยุดงานกับมือได้เพิ่นขึ้นจากมาแล้วก็มันก็มาแล้วก็ไปจะไปเที่ยวใช่ไหมเขาสิพาไปน่ะ
จ้ะ จ้ะ ไสเรือนแม่นี่อยู่ไสนี่บ่
อันนี้เฮือนดอง
น้องน้อง
ดองดอง
อ๋อเรือนดองแม่มาขาย
มาตะกี้นะ
นี่เรือน
ลูกสาวมาปลูกอันนั้นคนมาขายอันแก้วมังกรเห็นไหม มันมาขายอยู่นี่
โอ้ยเรือนดองก็ส่ำเรือนเราก็ส่ำลูกสาวคือเก่า
จ้า
แต่ว่าก็เพิ่นก็อยู่อั่นเนาะ
จ้า
ก็ดีแท้
แต่ว่าเขาอะฮุบเขาอะฮุบไปอยู่เมืองเลยไปทำงานอยู่คน
โอ้บ่เป็นหยังดีแล้วล่ะเขาเฮ็ดให้เราจะได้มาขายข้าวโพดแหน่
จ้า มาแล้วแต่ว่า
สิได้แวะจอดมาเล่นนำแหน่
มันนั่นมันก็ เขาเนาะก็เป็นว่าจะได้เฮ็ดไม่อยู่จัง
โอ้ยเฮ็ดโลดแม่
ยาม
คักคักคัก
ยามขายเฮ็ดขาย
เดี๋ยวที่ได้มาอุดหนุนว่าแม่หยังหนูก็มากินข้าวโพดคือกัน
จ้าจ้า จ้า ยามเฮ็ดละโงก
โอ้ยบ่โอ้
โอ้ยเขามาจอดซื้อเตอเตอ
ยหลายแล้ว เอาบอก เอฟ ซี แหน่เทื่อมีคนฟังนี่คล้ายๆกับว่าอั่นเทื่อเขาอยากอั่นรอตามตัวเลขแม่นี่เดี๋ยวจักหน่อยจั่งให้หนูมาเนาะหนูก็สิมาซื้อข้าวโพดได้ล่ะ
ไกลๆกันเด้อ
วันที่เท่าใดแม่
วันที่เท่าไรมั้ง
วันนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบแล้วบ่มา
แม่น
เดี๋ยวอยู่เขาโกดอีกสี่หามือจังสิหมด
อืมอืม
หาแม่พันอีกห้านี่จะได้บอกให้ฟังอีก
เป็นหยังอีกสี่ห้ามื้อก็เป็นหยังหนูกายดูคันกายมาคุมื้อก็สิมาซื้อนำคุมื้อหั้นล่ะ
ฮะ
<laughs> หนูอยู่บ้านมหาชัยนี่
คันใดก็บอก คันใดก็บอกมา บ้านนาใส่กับ
แม่น
บ้าน คอยก็อยู่หาใส่แต่บ้านคอย
เออ นั่นล่ะพี่น้องกันเราเดี๋ยวขี่ไกลไปไกลมาสิได้มาอุดหนุน
เพื่อนคอยนั่นไทยเพื่อนคอยหนักคน
โอ้ยก็รู้จักล่ะพี่น้องกันเนาะสิบ่รู้จักจั่งใด
เออแต่ว่า
เขาให้โพนกับพี่น้องข้อยคือเก่า
แต่ว่าใต้หมดแล้วเหลือแต่หลุดตะลานบาท
จ้ะ
สุดท้ายก็พอดาวพ้นก็ไปเฮ็ดหนังเฮ็ดหนังนอนอยู่บนประจำจนแล้วงานพ้นจังไดมา
อืม จ้ะ แม่มื้อใดจะให้มาจะบอกเลข เอฟ ซี นี่
แม่กับ
อีกจักมื้อ
มืออื่นก็มามืออื่นก็มาอีกมืออื่น
อืมกลับมาเล่นซุมื้อและมื้อใดฝันก็จั่งสิบอก
จ้าจ้าจ้า จังบอก
เนาะคุณแม่ แม่หยังเกาะ
แม่ยง
คุณแม่ยง พี่น้องเอ้ยได้ยินแต่ชื่อเอาไปเอามาฮอดพี่น้องกันจุดใต้ตำตอบ้านหาดไซ
อันเดียวกัน
อัน พี่น้องเขาไอ้ผล
จ้า
โอโอเค
ทำบักพลบักพลว่า พี่น้องโตนั่นซื้อยง
รู้จักพ่อปานหยัง <laughs> อ่ะแม่ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะพวกแน่พี่น้องให้กินฟรีพอมันนั้น
มันหายหมด จ้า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  เอาไปซะว่าจัน
โอ้ย ขอบคุณค่ะ เอาไปให้ผู้ในรถบ่แม่
จ้า